วันนี้บรรยากาศคึกคืนมากเป็นยังไงบ้างครับกับเวทีประกวดปีนี้ครับ
ครับ ต้องบอกว่าทุกปีเราก็ตื่นเต้นทุกปีนะครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยต้องบอกเลยมัน แล้วก็สนุกสนานแน่นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญคือปีนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ตอนจบแน่นอน
สำหรับรอบ final เรามีเซอร์ไพรส์
ใช่ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวบนเวที
ที่ผ่านมายังเซอร์ไพรส์ไม่พอ
ยัง
เซอร์ไพรส์
เหรอครับ
เซอร์ไพรส์ไม่พอเราจะต้องมีเซอร์ไพรส์ทุกวินาทีที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความตื่นเต้นเราใจนะ
พอ เซอร์ไพรส์สุดๆใช่ ครับครับ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าเวทีของเราอ่ะเหมือนกับเราเพิ่งเริ่มมาทำเนาะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม แล้วปีนี้คือ สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่สามที่เราได้จัดแต่เราถือลิขสิทธิ์มาทั้งหมดสี่ปีในปีแรกเราไม่ได้จัดใช่ไหมครับทีนี้
ครับ ปี ปีแรกเป็นโควิดปีแรกที่โควิดใช่ใช่
มี เป็นโควิดอ่าก็เลยไม่สามารถรวมตัวกันได้เกินห้าคน
เราใช้เลือกอา ใช่ เราก็เลยใช้เลือกเอาไว้ใช่
อืม
ทีนี้เราก็เลยมีความเขาเรียกว่าพัฒนาการของการทำการประกวดได้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่แบบจดจำแล้วก็มีคนติดตามมากขึ้นมากขึ้นในทุกปีก็คือมีกระแสนิยมมากขึ้นนะ
ครับ
ครับ
เนาะครับแต่ทีนี้ปีนี้เราจะมีความแตกต่างกันเดี๋ยวเราจะประกาศบนเวทีว่าเราจะมีอะไรใหม่หรือว่ามี direction ใหม่ในปีหน้ายังไง
แสดงว่านอกจากเอ่อเซอร์ไพรส์ที่จะเซอร์ไพรส์ในปีนี้แล้วปีหน้าที่จะประกาศบนเวทีก็ต้องจับตาดูด้วยเหมือนกัน
มีการเปลี่ยนแปลง
ใช่
อ่า
แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นที่ดีขึ้น
สนุกสนานมันแน่ๆดีขึ้นเรื่อย
เขาขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะตอนที่เริ่มประกาศรับสมัครเนาะ
ๆ ครับครับ
ครับ
โอ้ยตั้งตั้งแต่ก่อนประกาศอีกดีกว่ามีคนประกาศลงทูแบบเยอะแยะมากมาย
เยอะ
ครับ
แล้วแต่ละคนนี่คือดีกรีไม่ธรรมดาเจ้าของเวทีอย่างเรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มาก ใช่
ก็หนักใจตั้งแต่วันเลือกแล้วนะครับ เลือกว่าจะได้ใครเข้ารอบเนี่ยนะครับ ใช่ ก็หนักใจมาก แต่ก็ จนมาถึงวันนี้แล้วก็ยังหนักใจอยู่
ยังยังเคยอยู่
ก็ยังหนักใจอยู่ทีนี้เหมือนกับว่าทุกๆปีจริงๆอ่ะมันเลือกยากจริงเนาะเพราะว่าหนึ่งคือน้องที่ผ่านรอบออดิชั่นมาเนี่ยผู้ชายสิบห้าคนผู้หญิงสิบห้าคนอ่ะมันเหมือนเป็น
เออใช่ ครับ
quarter final แล้วคือทุกเวทีอื่นๆอ่ะเขาจะมีผู้หญิงสามสิบหรือผู้ชายสามสิบ
อืม อืม
ซึ่งมันจะเข้ารอบลึกก็คือสิบห้าแล้วก็มาตัดเป็นห้าเป็นสามอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมครับแต่ของเราอ่ะคือมันเข้าสิบห้า
อืม
สิบห้าเลยมันเท่ากับ
อืม
quarter final เรียบร้อยแล้ว
อืม
แล้วเราก็มาเป็น semi-final แล้วก็ final ถูกไหมด้วยการเป็นตัด top แปดหรือ top เก้า
อืม
ปีนี้ก็เป็นปี top เก้าเนาะแล้วก็เหลือ
อ่า
top หกแล้วเป็น top สาม
ซึ่งการเฟ้นหาหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอีเวนต์ในแต่ละอีเวนต์นะที่จัดกันไปก่อนหน้านี้ก็คือหนักหน่วงมากๆและเป็นที่พูดถึงกันมากๆเลยนะ
ครับ ครับ
อยากทราบว่าครีเอทีฟเวทีตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าการคิดแคมเปญคิดอีเวนต์แต่ละ
ตอนนี้หัวฟูแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้นอน สาม วัน <laughs>
คือความยากคือหนึ่งคือสถานที่เนาะ
เออ
ทำยังไงให้สถานที่มันดูแบบน่าจดจำแล้วมันเข้ากับเขาเรียกว่า
Challenge ของเรา
challenge ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบรอบ
ใช่
preview นะรอบโมเดลรอบชุดว่ายน้ำรอบไทยซอฟต์พาวเวอร์ทำยังไงให้มันเกิดภาพจำในแต่ละปีที่มันดีขึ้นดีขึ้นอันนี้ก็เป็นการบ้านที่แบบหนักใจสำหรับครีเอทีฟแต่ครีเอทีฟเนี่ยอยู่กับเรามาตั้งแต่แบบปี สองพันยี่สิบสอง เพราะฉะนั้นเขาเป็นครีเอทีฟที่มีความคิดแบบเพื่อเวทีเราโดยเฉพาะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะมีการพัฒนาในเรื่องของการแบบทำยังไงให้มันดูสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคกลับมาปีนี้ ปีนี้เรากำลังมองหาผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายแบบไหนที่จะมาเป็นตัวแทนประเทศไทย
อืม ต้องบอกว่าพร้อม พร้อมไม่พอในทางด้านบุคลิกภาพ ภาษา และอย่างอื่นอีกหลายอย่างนะฮะ ทางด้าน challenge ต่างๆที่ต้องใช้เนี่ยอ่า
สำคัญก็คือ แคมเปญที่เด็กจะต้อง
แคมเปญ From the ground up
มีคือแคมเปญ ซี เอส อาร์ หรือแคมเปญที่ตัวเองสามารถที่จะ inspire people
อืม
ในการที่จะแบบให้แรงบันดาลใจ
ใช่
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กๆ หรือว่าคนยุคใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นนะครับ เขาจะต้องมีแคมเปญหนึ่งที่ติดตัวมา เพื่อที่จะไป present ที่โปแลนด์นะครับ แล้วเรามีเวลาเพียงแค่ สิบสี่ วัน
สิบสี่วันเท่านั้น
หลังจากวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะต้องทำคอนเทนต์ก็คือตัววิดีโอคอนเทนต์ที่เป็นการแนะนำตัว แล้วก็ from the ground up campaign นะครับ ก็คือ สองวิดีโอคอนเทนต์ที่เราจะต้องส่งกองแม่ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาเพียงแค่ สิบสี่ วัน
อืม
ใน สิบสี่ วันนั้นเนี่ยเด็กต้องมีความพร้อมทั้งกายภาพ body หน้าตา นะครับ ทัศนคติ ภาษา เนาะ คงไม่มีการที่จะเรียนกันได้ภายใน สอง สัปดาห์เนาะ แล้วก็แคมเปญต่างๆ ไม่สามารถที่จะบิวได้ภายใน สิบสี่ วัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ควรจะต้องไปโปแลนด์เป็นตัวแทนให้จะต้องพร้อมมาที่สุด
สุดท้ายครับปีนี้สปอนเซอร์เยอะมาก อยากจะขอบคุณอะไรสปอนเซอร์ไหมครับปีปีนี้
อันนี้เลยครับเพราะว่าต้องขอบคุณนะครับที่เอ่อร่วมทางกันมาจนปีนี้ปีที่สามแล้วนะฮะ ส่วนใหญ่สปอนเซอร์ใหญ่ๆหรือสปอนเซอร์หลักของเรายังอยู่คงเดิมหมดนะครับ แล้วก็เพิ่มแพ็กเกจแล้วก็เพิ่มจำนวนสปอนเซอร์มากขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
นั่นหมายความว่าเวทีเราเนี่ยสามารถต้องบอกว่าอะไร ใจเขาใจเราสปอนเซอร์มาสนับสนุนแสดงว่าเขาก็ต้องอยากได้
อืม
benefit อะไร something บางอย่างที่ให้เกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งเราก็พยายามทำให้เกิดขึ้นได้จริงนะครับจนถึงวันนี้เนี่ยทุกคนก็แฮปปี้ใช่
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าการที่แบบ สมัยนี้เนาะการที่ใช้เงินในงบ marketing เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปถูกไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีทั้งดิจิตอลมีโซเชียลมีเดียมีอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองว่าทำยังไงให้สปอนเซอร์เขาไม่ใช่แค่มาสปอนเซอร์แล้วได้แค่ประกาศชื่ออะมันก็ไม่ได้เกิด engagement จริงๆ หรือว่าเกิดยอดขายจริงๆ เราพยายามเอา commercial ที่มันเป็นแบบว่า e-commerce อะเข้ามาเกี่ยวข้อง มันทำให้ผลักดันให้เกิด engagement ด้วย
ใช่ให้เกิด revenue จริงใช่
branding ด้วย แล้วก็ขายของได้จริงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เกิดภาพจดจำครับ
เอาสุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับซูปราในยุคของเราดีกว่าเออ
อ่า
บอกว่า Supra เนี่ยในช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยไม่เคยมี challenge ไหนที่ทำให้แฟนนางงามผิดหวังเลยนะครับ จากนี้ไปติดตามชมได้เลยครับ ยิ่งมันไปเรื่อยๆแน่นอนครับ
อ่า ไม่ใช่ติดตามแค่ปีนี้ปีหน้าด้วยตัวแทนของเราจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็คอยดูว่าเราจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ
เขาดาวที่
ใช่
สิบ
คิดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่
เก้า
ดีขึ้นดีขึ้น
แปด
แล้วก็เขาเรียกว่าส่งต่อความ
เจ็ด หก ห้า
รู้สึกดีๆ
สี่
หรือว่า
อ่า
คอนเทนต์สนุกๆให้กับผู้ชมได้ชม แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับสปอนเซอร์ต่างๆ ที่เขายินดีที่จะสนับสนุนเรา
ครับ
นะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ